โอ้ยก้มหัวสุดตัง เป็นคนนอบน้อมครับ ก้มหัวอย่างเดียว โอ้ อะไรวะเนี่ย ห้าร้อยเอ็กซ์ไป โอ้ย ห้าร้อยเอ็กซ์โดนเชือดนะครับวันนี้ โอ้ย อีหยังวะ อีหยังวะอีหยังวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ โอ้ย โอ้ กว่าผมจะลงมาในน้ำนี่ได้นี่ เลือดตาแทบกระเด็นนะครับลงยาวๆเลย โอ้ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยลงไป อุ้ยอะไรหัวปูดท่อจนใส่ไม้ ถ้าไม่เปิดคันเร่งก็ไม่ได้ครับรถไม่ขึ้นนะครับ อ่าเอาเป็นขาเอาเป็นขาลงดีกว่าคือผมได้ดูองศาเอาว่ามันลงประมาณไหน โอเคฮะวันนี้อยู่กับพรานป่านะครับ เป็นจอมยุทธแถวนี้นะครับ ช่างต่อของเราเอง บันทึกไว้นะครับว่าตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับ นี่ฮะจะเป็นสามแยกเลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับตอนนี้ ช่างต่อ กำลัง เช็คลมยางนะครับเช็คลมยางใหม่นะครับโอเคฮะบันทึกไว้ตรงนี้เข้ามา หนึ่งจุด ห้า กิโลจะมี จะมีสามแยกตรงนี้นะครับเนี่ยดูจากนี่ฮะ จับกิโลเข้ามาจากทางดินนะครับข้างหน้า โอเค โอเค ลองดูหน่อย โอ้ ไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ มันขึ้นบนขึ้นหลุมเนี่ย มันขึ้นบนหรือขึ้นล่างครับเราก็ไม่เห็นนะครับไปบนแล้วกัน โอ้หายแซบเลยครับต่อ รถใหญ่มัน มันพับยากครับ หายด้วยโอเค โอ้ย โอ้ เหนื่อยครับรถใหญ่ เฮ้ เกือบตายครับ ตามอย่างหูหิวเอาเนาะ โอเคฮะ ดับแล้วครับ ชันเกิน โคตรชันนะครับผมให้หลังให้ไปดู นะฮะ โอ้ย เจ้าซีโร่หายไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นแม่ตีบยาวนะครับตรงนี้ โอ้ โอ้ยก้มหัวสุดตัง เป็นคนนอบน้อมครับ ก้มหัวอย่างเดียว ตามห้วยแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านต่อถ่ายรูปกัน แม่ตีบตัวห้วยนะครับโอ้โห เอาเรื่องนะฮะ โอ้ย โอ้ยยังไปยังงง รถบันไลจุก โอ้โอ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ห้าร้อยเอ็กซ์ไอ้ ห้าร้อยเอ็กซ์โดนเชือดนะครับวันนี้ โอ้ย ยังวะ ยังวะยังวะ เฮ้ยไปไหนวะ โอ้ย โอ้ กว่าผมจะลงมาในน้ำนี่ได้นี่ เลือดตาแทบกระเด็นนะครับลงยาวๆเลย โอ้ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยลงไป อุ้ยอะไรหัวปูดท่อจนใส่ไม้ ถ้าไม่เปิดคันเร่งก็ไม่ได้ครับรถไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปรับอันนี้ก่อนโอเค ปรับกล้องเสร็จแล้ว โอ้บเร่งก็บ่ขึ้นโดนไหมต้มตั้มต้มตั้ม เดี๋ยวขอจอดกินหน้ามาด้วย ช่างต่อเป็นไงบ้างครับชิวๆนะฮะ นะฮะต้องดูช่างต่อนะครับเขาเป็น เป็นนายพรานนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปก่อนนะครับตอนนี้
ฟ้าฮ้องมาแล้วเฮ้ยฝนจะตกกันเนี่ย ฝนตกมาเลยนะ
แฮมแฮม แฮมไก่ก็ โอเค